แรง
เพิ่นปั่นถุงน่องเพิ่นตั่ว เอาซักบอกจากเข้าห่มก็บ่เข้า
ภูมิใจเจ้าของแรงล่ะสร้างเรือนได้
ดีใจบ่ลูก
ดีใจ
แม่น้ำตาไหลนำเลย ดีใจบ่คัก ภูมิใจแหล้วเนาะ คำว่าสร้างเรือนบ่ได้ธรรมดาเดะลูกเอ๋ย เอาต่อไปนี้ก็เก็บหอมรอมริบตั่ว เงินพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นให้เพื่อสิได้แต่ละบาทนำเพิ่น คันเพิ่นบ่รักเพิ่นก็บ่ให้เด้อลูกเอ้ย ของทุกอย่างน้องเก็บไว้เด้อพี่น้อง เป็นตุ๊กตาเป็นอิหยังต่างต่าง ห้องแม่น้อยก็เต็มแล้วตอนนี้ แล้วก็สิเฮ็ด อ่า ห้องเก็บของห้องเก็บตุ๊กตาอีกห้องหนึ่ง
วันที่ยี่สิบเมษายนน้องติม
ยกยกยกห้องตุ๊กตาบ่
บ่ยกเฮือน
วันที่ยี่สิบเมษาเด้อพี่น้อง สิตั้งเสาเอกเสาโทนี่ล่ะหวา ได้ฤกษ์งามยามดี ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เมตตาสงสารน้องทุกบาททุกสตางค์เด้อ เป็นยังบุญยังคุณกะให้ได้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเนาะพี่น้องเนาะ ชั่วสิ
ล้านเท่าเลยจ้า
แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงน้อง บ่ว่าสิไปจังหวัดใดไปเขตใดไปอยู่ไส ลงรถตู้ ขอถ่ายลงถ่ายรูปนำ แล้วก็มาลัยน้ำใจทุกบาททุกสตางค์เนาะที่ให้น้องมากะให้ได้คืนกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าแล้วก็ให้
โอ้ยฝากก็สิแห้งทันบ่
อ่าฮักแพง น้องไปตลอดไปเด้อพี่น้อง น้องก็จั่งซี้ล่ะ คือจั่งเห็นนี่ล่ะ ความฮักความแพงเนาะพี่น้อง คันเพิ่นบ่ฮักเพิ่นก็โอ้ บาทเดียวก็บ่ให้เด้อ บาทเดียวก็บ่เหี่ยสูงสูงคือว่าหั้นล่ะ เอฟ ซี น้องก็มีแต่ อ่า รุ่นแน่นหนาถาวรรุ่นห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบยังมีเด้อพี่น้องตามที่แม่ติ๋มเบิ่งน่ะ
นั่นนั่นนั่น
รู้จักอุ๋งอิ๋งภูมิใจแล้วดีใจแล้ว เอาตากบัดนี้ตากตากตากแม่ว่าโจมขามันสิใส่แดดบ่
เอามาผีเอามาจากผีเลย
โจมไป โจมมาใส่แดดเลยพ่อเอกมาโจมขาอันนี้ให้ลูกเนี่ยโจมขาพาให้เนี่ย
ยังเขาเจ้ามาลงดินให้บ่
ก็สิย้ายหญ้าไปทางพุ่นก็สิเฮ็ดเรือนนี้
แม่นโจมมัน
สิย้ายหญ้าไปทางพู้น
เออเออนั่นแหละ
นี่ตรงนี้สิเฮ็ดห้องตุ๊กตาให้เพิ่นสิมาเฮ็ดไวไวนี่นี่ตรงนี้
มองใด มองนี่สิเฮ็ดห้องตุ๊กตาเด้อพี่น้องนี่ที่มองตาละมั่งเมื่อกี้มันสิเป็นกระท่อมน้อยกระต๊อบน้อย
มันมีดินไหนเสียสร้างเนี่ยมันมันมันดินแบบนี้เลย
มอง อ่าแล้วก็มองปลูกหญ้าหวานแต่ว่าหลังนี้เอาไว้ที่หลังไม่หน่อยเพราะว่าหลังนี้
แปะ
อันนี้เป็นเป็นหม้องสร้างเรือนเด้อ
ตื่นเช้ามาก็นี่ล่ะ ยูทูบเบอร์ก็สิเริ่มทำหน้าที่เนาะค่ะ <laughs> ก็สิมีแม่ติ๋ม พ่อเอกเนาะ เริ่มถ่ายบรรยากาศ
เอาไปโคบ
อีหล่าตากผ้า
เขาบอกข่อยอยู่เด้ น่ะ เขาบอกว่าขันเล่าขันเล่ามั่งหลังคาออกก็สิเอารถแมคโครไปโจกออกให้เราเขา
แม่น้อยปวดหัวหลาย
เอาไปย้ายใช้เงินหน้าที่รถดำที่
เด้อค่ะ
กินข้าวจ้า
มันกล้องเจ้าไม่ย้ายเอาดิ
<laughs> ได้อิหยังกินค่ะ
แล้วเขาบอก
เออ
บักปีดมันเว้าง่ายง่ายแต่มันทำบ่ได้
อันนี้ดอกแคนา
เฮ็ดอยู่หรอว่ามันสิคน
ดอกแคนา
แคนาจ้ะนี่แคนา
ดอกบ่แค่หยังดอกแค่ไหมล่ำล่ำ
ปลาแดกบอง
ปลาแดกบอง
ปลาแดกบองแม่สุภาพเด้อจ้ะยังอยู่จะยังอยู่นี่เดือนหนึ่งล่ะยังทันได้เบิดอยู่
<laughs>
กินประหยัดแรง <laughs>
มันมีเวลาจะกินเลย
แม่น
บ่มีเวลากิน
หอม
พู้นน่ะเสียงยูทูบเบอร์เนาะ
ก่อนน้ำบอก พวกรถดำมันก็ว่าอยู่ว่าครอบครัวเราต้องถอยออกว่าเฮือนมันหลังใหญ่
เบิ่งเพิ่นเว้ากัน
เบียดติดทางมันก็เฮ็ดบ่ได้
ถอยไปไว้ไสบัด
โอ้ยเฮือนหลังบักใหญ่
โอ๊ย
มันก็มีหน้าบ้านจอดรถอีก
<laughs> ไป ชึบ ไปหยังไปไส นี่เด้สีแดงเด้อีหล่ะ เห็นบ่อยู่ข้างโอ่งนี่ อืม เด็กหญิงอุ๋งอิ๋ง
อ๋อออกว่ะ
เบิ่งไปก็ยิ้มไปเนาะพี่น้อง โอ้ ตารักเนาะ โอ๊ย สะออน
ทำอะไรอ่ะ
ฉันเอ็นดูเขา
ซักผ้า
ฉันเอ็นดูนางจังเลย <chuckles>
โอ้ยเก่งจังเลยแล้วทำไมไม่มาซักในร่มล่ะคะถามหน่อย
พอแล้ว
บรรยากาศข้างหลังบ้านครับ
ไปซักอะไรอยู่ตรงแดด
อุ๋งอิ๋งซักผ้า
แม่ติ๋มชวนมาซักในร่ม บ่มา
เดี๋ยวกะแล
นี่ครับ
ฝ่าวซักฝ่าวแล้วมันบ่มีชุดใส่อะจะเอากางเกงไปนำ
แต่ก่อนแต่ก่อนก็อยู่เนี่ยครับยามมื้อเช้าก็ซักซักผ้าล้างถ้วยล้างจาน
อุ๋งอิ๋งเฮ็ดเองซุอย่างเด้อค่ะ ทำเอง ตอนอยู่บ้านก็เฮ็ดเองแม่นบ่พ่อ
ครับอยู่บ้านแต่ก่อนก็นี่แหละยามมื้อเช้าก็ลุกมาล้างถ้วย
เฮ็ดเอง ลงมาล้างถ้วย
แต่ถ้าเมื่อยอีหลีก็บ่เฮ็ด
มื้อใดมื้อใดเลิกดึกก็ก็บ่
เอาไปก่อนเถอะ
เอาไว้ก่อน
บือไว้เถอะ
<chuckles> ก็ธรรมดาล่ะเนาะ ก็มีเมื่อยมีหยังแหน่
เอาใส่ได้ปะนี่
อิหยัง
ไม่
บ่ได้ใด
ไมค์นี่ไง ไมค์
ไม่เสียบ
มันคือบ่เจอดอก
อือ ๆ
โอ้ยจะไปซักเสื้อแดดเนาะล่ะเอ้ย
มันจั่งแห้งไว <laughs>
แทนที่สิมายองอยู่ในห่ม
ก็บ่เข้าใจเลาคือกัน <chuckles> แม่ติ๋มชวนเลาแล้วเดะเลาบ่มา
สิแล้วแล้วเนี่ยเหลือตัวเดียวหนึ่งพอกระเทินบ่ได้หลายตัว
เออ ก็บ่มาแต่แรกนั่นแหม
บ่แต่แรกแหม
<laughs>
แต่เริ่มต้นแหม
น่ะ น้องเป็นคนง่ายง่าย น้องบ่มักยาก
ตอนนี้
อิหยังเฮ็ดให้มันง่ายได้ก็เฮ็ด อย่าเฮ็ดให้มันยากอย่ามายากนะ
อย่ามายากนำ
<chuckles> มัน สำหรับน้องคือมันเป็นเรื่อง เรื่องแค่นี้ เรื่องง่ายง่ายอะนะ
ของใช้เนาะ
บ่อยากยากให้มันยาก
หลายอย่างพวกตุ๊กตา
นี่คือความคิดของเพิ่น
พื้นที่ตรงนี้
ความง่ายง่าย ความบ้านบ้านคือบ่แม่นว่าเว้าเล่นเล่น น้อง เป็นอีหลี ตากแดดก็ตากจั่งซี้ล่ะ
ว่ามันได้ตากอยู่ร้อนก็ร้อนสิได้อาบอยู่ห้องอีกโอ๊ย
เอาให้น้องเคลียร์เจ้าของก่อนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน <laughs> แล้วเจอกันใหม่ค่ะ